แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ มีคนแชร์มาว่า ผมจ่ายประกันสังคมมา 186 เดือน รับบำนาญแค่ 1,150 บาท ได้น้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คนนี้แชร์มานะครับ แชร์มาว่าผมจ่าย 186 เดือน รับบำนาญ 1,150 บาทนะครับ ภาพเมื่อกี้มันเป็นภาพ AI เนาะนะครับ เจนมา อ่ะนะครับผมเข้าใจความรู้สึกเลยครับว่านะที่คุณมองเห็นตัวเลข 1,150 บาทนะหลังจากส่งเงินสมทบมานะ186 เดือนก็ 15 ปีเลย มันก็ชวนตั้งคำถามจริงๆว่าอันเนี้ยนะไอ้เงินบำนาญ 1,150 บาทเนี่ยมันคือรางวัลของความอดทนที่เราส่งประกันสังคมมาตลอด 15 ปีจริงๆหรือเปล่า ทำไมตัวเลขมันถึงมาน้อยขนาดนี้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว 15 ปีมันควรจะได้บำนาญโดยประมาณนะครับขั้น โดยบำนาญโดยประมาณเนี่ย 3,000 บาทนะครับ ตามที่ทุกท่าน นะเข้าใจกันนะคราวนี้เราจะมาถอดรหัสกันว่าเงินมันหายไปไหนแหละ แล้วมันไปอยู่ตรงไหน นะครับ อันดับแรกเราต้องมาย้อนก่อนนะ ย้อนดูสูตรคำนวณนะครับ ตัวเลข 1,150 บาทมาจากไหนนะครับ บำนาญประกันสังคมเองจะยึดฐาน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ คูณกับเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนปีที่ส่งนั่นเองนะครับ ส่ง 186 เดือนเท่ากับคิดเป็น 15 ปี หรือจะได้รับ 20% นะครับ นะ หรือได้รับ 20% คราวนี้ สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งคือตัวตัดสินนะว่าฐานเงินเดือนของคุณมันเท่าไหร่ จากที่ผมเห็นบำนาญ 1,150 บาทเนี่ยแสดงว่าฐานเงินเดือนเฉลี่ยช่วง 5 ปีสุดท้าย มันจะตกประมาณ 5,750 บาทนะครับจากการส่งมา 15 ปีนะครับแสดงว่าคุณอาจจะต้องมีการ ไปส่งมาตรา 39 นะครับแน่นอนในช่วง 5 ปีสุดท้าย นะครับ ถามว่าบางคนถามว่าทำไมมันเป็นฐาน 5,750 บาทล่ะ ไม่ใช่ 15,000 ล่ะ ก็คือเนี่ยเป็นหนึ่งในความเจ็บปวดของใครหลายๆคน เพราะหากคุณมีการทำงานมาเงินเดือนสูงๆมาตลอดนะครับช่วง ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ในช่วง 5 ปีสุดท้ายก่อนจะหยุดส่ง คุณมีการไปส่งมาตรา 39 นะครับ หรือใช้ฐานไปส่งที่ทำให้ฐานเงินสมทบมันน้อยลงเนี่ยนะครับ มาตรา 39 ฐานมัน 4,800 เนาะ นะครับพอ 4,800 ปุ๊บเวลามันคำนวณน่ะแล้วมันจะ มันแทนที่คำนวณปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ นะครับหลักพันต้นๆเนี่ยแหละ อย่างที่เห็นไว้นะครับพัน นิดนิดพัน พันน่ะ นะน้อยจริงนะครับ น้อยจริงนะครับการส่ง186เดือนนะครับมากกว่าการส่ง179เดือนนะแต่ได้เงินน้อยกว่าอีกนะเอาง่ายๆถ้าใครเนี่ย นะส่งแค่179เดือนเนี่ยนะครับแล้วไปยื่นขอรับบำเหน็จนะครับนะเพราะมันส่งไม่ถึง180เดือนเนาะยังได้บำเหน็จหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะครับบวกเพราะว่าเงินบำเหน็จเนี่ยมันเงินเราบวกเงินนายจ้างบวกดอก นะครับน่าจะได้หลักแสนอยู่นะแต่ในขณะที่คนส่งมา186เดือนกลายเป็นบำนาญได้1,000 กว่าบาท นะครับเก็บกี่บาท เก็บกี่ปีถึงจะได้แสน นะครับน้อยจริงๆแล้วอย่างนี้ทำอะไรได้บ้างล่ะนะครับหากคุณได้รับเงินบำนาญไปแล้วเนี่ยนะณปัจจุบันก็ต้องรอสูตรแคร์นี่แหละที่มันมีการแก้ไข นะครับตัวบำนาญสูตรใหม่นะครับหรือมีการ รอ3ขอนะปรับเปลี่ยนเป็น ได้บำเหน็จ นะครับเลือกบำเหน็จได้นะเลือกบำเหน็จหรือบำนาญได้ นะครับแต่สูตรที่จะมาน่าจะสูตรแคร์ที่ตอบโจทย์ที่สุด สูตรแคร์มันจะคำนวณใหม่นะครับคำนวณบำนาญใหม่ เพราะนั้นคุณก็คาดหวังว่าจะได้บำนาญ มากกว่าที่ได้อยู่นะครับอย่างมีนัยยะนะ เพราะสูตรแคร์มันคำนวณบำนาญฐานจริงๆนะครับฐานทั้งหมด ที่ ส่งมา บทสรุปแล้วนะครับ เงิน 1,150 บาทอาจจะดูน้อยเมื่อเทียบกับหยาดเหงื่อที่เสียไป แต่ให้มองว่านะครับมันคือหนึ่งในบำนาญนะในเมื่อมัน ทำอะไรไม่ได้เราก็รอลุ้นแค่3รอลุ้นแค่สูตรแคร์สูตรใหม่สูตรมาแน่นะบอกเลยว่าสูตรแคร์รอบนี้ค่อนข้างเอาจริงเอาจังเนี่ย นะ ไม่ทันปีต้นปีก็ประมาณกลางปีไม่ทันกลางปีก็ปลายปีแต่มาแน่นอนนะครับขอให้ รอหน่อยตอนนี้ ทนรอมาได้ขนาดนี้แล้วนะครับถือว่าเก่งแล้วล่ะ นะครับแล้วก็ชีวิตหลังการเกษียณเนี่ยต้องไม่พึ่งพาระบบเดียวนะจะพึ่งพาระบบบำนาญอย่างเดียวนะครับก็ไม่ใช่เรื่องนะครับอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองด้วยเก็บหอมรอมริบให้พร้อมซะนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของคน รุ่นต่อไปนะครับ โดยคร่าวๆสูตรใหม่นะครับสูตรแคร์เนี่ย จะเป็นการคำนวณโดยมีหลัก3ตัวนะครับในการคำนวณนี่เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะ 1. อัตราบำนาญที่คิดเศษเดือนด้วยอันเนี้ย ยึดตามข้อมูลเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นก็คือ 20% นะครับและบวกกับ เงินสมทบส่วนเกินนะครับที่เกินมา180เดือนเนี่ยนะเกินมากี่เดือนให้คูณ 0.125% จากเดิมนะครับ จะได้ 1.5% ก็ต่อเมื่อต้องครบ12เดือนเท่านั้นไม่ครบปัดเศษลง แต่สูตรใหม่นะครับจะคิดเศษเดือนด้วยนะครับก็คือเอาเดือนคูณ 0.125 เลยทีเดียว นะครับซึ่ง 0.125 ก็มาจาก 1.5% ของ12เดือนนั่นแหละ นะครับเอามาหารเฉลี่ยเป็น 0.125 นะครับมันตัวเลขเดิมตัวเลขเดียวกันแค่ปรับใหม่ว่าคิดเดือนเศษเดือนด้วย นะครับบวกกันนี่คือข้อดีของการปรับใหม่ ตัวที่2จะเป็นค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายของผู้ประกันตนทั้งระบบนะครับอันนี้มีโปรแกรมให้ นะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูโปรแกรมกับ2คือตัวเฉลี่ย point นะครับ point เฉลี่ย3ตัวนี้มาคูณกัน ก็จะได้บำนาญต่อเดือนนะครับ เฉลี่ย point คืออะไรเอาแนะนำคำง่ายๆคือเงินเดือนของคุณ เทียบกับหรือหารกับค่าเฉลี่ยของเงินเดือนทั้งระบบก็จะได้เป็น point นะหารเลยนะ 5,500 หาร 5,000 เท่ากับ 1.1 point นะครับแล้วก็เอา point มาเฉลี่ยว่า point เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับแต่พวกนี้ไม่ต้องดูอะไรมันนะครับเพราะเรามีการคำนวณบำนาญชราภาพอยู่แล้ว
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ